Time to go! Oh, oh. Jet, you got the vision to complete the mission. Fly so high. Watch him in the air, he'll get your package there. You are the plane to get the call. You are the plane who does it all. Super Wings, oh, oh. Starring Jet and Dizzy, Donnie and Jerome. Super Wings, let's go! Going round the world, helping boys and girls. Super Wings, Super Wings, Super Wings.
ซุปเปอร์วิงเหินฟ้าผู้พิทักษ์
ตอนดวงดาวณมองโกเลีย
เจ็ทเจอโรมพร้อมจะแข่งแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
เตรียมตัว ระวังไป ฮ่าว้า ฮ่า ฮ่า
เด็กๆ เดี๋ยวปู่จะโชว์ของจริงให้ดู
คุณปู่แอลเบิร์ต
เฮ้ย ฮู้ฮู้
ผู้ชนะก็คือ คุณปู่แอลเบิร์ต
แสงไฟบนรันเวย์ก็เหมือนกับดาวบนท้องฟ้า
ห้องควบคุมเรียกเจ็ตมีของต้องส่ง
อ๋อ ไว้เจอกันนะ สวัสดีจิมโบ้ วันนี้ผมต้องไปส่งของให้ใคร
นัมบาย่าสั่งของในกล่องนี้เธออยู่ที่มองโกเลีย ประเทศที่มีภูเขาหิมะและทุ่งหญ้าที่หญ้าเขียวขจีและนั่นเป็นอาหารโปรดของม้ากับแกะ
ว้าว ผมอยากไปที่นั่นแล้ว ขอที่อยู่ด้วยครับ
ไม่มีที่อยู่ครอบครัวเธอเป็นเผ่าเร่ร่อน พวกเขาเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆเอาละเตรียมตัวออกเดินทางได้ ตอนที่ไหนเจอนัมบาย่าให้ทักว่าเซนไบโนมันแปลว่าสวัสดี
เซนไบโน
โอ้เย่ ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการแล้วไปเลยไปเลยเรียบร้อยแล้วเจ็ด เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปมองโกเลีย
นัมบายาลูกนั่งรออะไรอยู่
พัสดุค่ะ ขอให้มันมาถึงตอนที่พ่อตั้งกระโจมเสร็จ
ข้างล่างมีทุ่งหญ้าเขียวขจี ข้างบนก็มีลมเย็นสดชื่น ถึงกระโจมนัมบาย่าแล้ว เจ็ตแปลงร่าง
ฮูเร่
มีพัสดุมาส่งครับเซนไบโน ชั้น7ตรงเวลาทุกๆครั้ง
เซนไบโน ดาวเรืองแสงของฉัน
มันเจ๋งสุดๆเลยว่าแต่มันใช้ทำอะไร
ใช้ตกแต่งบ้านใหม่ของฉัน ฉันชอบดวงดาวบนท้องฟ้า ฉันอยากเห็นมันในบ้านใหม่ของฉันด้วย
ฮะใครเนี่ย
ผมเจ็ตเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลก
เขามาส่งดาวเรืองแสงให้หนูค่ะพ่อ
โอ้ นี่เองที่ลูกรอ ไว้รอติดตอนพ่อตั้งกระโจมเสร็จนะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะพาเจสไปเจอเพื่อนๆของหนูก่อน
ได้สิแต่อย่าไปไกลนะ
นี่ม้าฉันเองติโม มันวิ่งเร็วมาก ตรงโน้นคือแพะแคชเมียร์ซิลกี้ไวตี้แล้วก็สปอต
เธอมีเพื่อนเป็นสัตว์เยอะจริงๆอ่ะ
แค่นี้ยังไม่หมดนะเจส
ว้าว
ฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อให้แกะพวกนี้ ยกเว้นแต่ป๊อปปี้เจ้าตัวเล็กประจำฝูง
ระวัง
ไม่ฉันอุ้มเธอไม่ได้ อ้า
ว้าว นี่มันเหมือนฝนดาวตกเลย อ๋อ
ป๊อปปี้เธอนี่ยุ่งจริงๆเลย จะตามแกะพวกนั้นกลับมายังไง
เราน่าจะต้อนแกะพวกนั้น
ติมอช่วยได้
ว้าวเธอขี่ม้าเป็นด้วย
แน่นอนชาวมองโกทุกคนขี่ม้าเป็นตามฉันมา ย่า เราต้องรีบไล่ตามแกะพวกนั้นให้ทัน
ถ้าอย่างนั้นต้องใช้ Jet Speed เฮ้หยุดก่อน ฮะกลับมานะ Jet Speed รอบสอง ว้าว ฉันไล่ตามสองฝูงพร้อมกันไม่ได้
เจ็ทเธอจัดการฝูงนั้นเดี๋ยวฉันจัดการอีกฝูง
ตกลงตามนั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ
กลับมา
โอ้ พวกแกะกระจายกันหมดแล้ว
ดาวฉันล่ะจะรวบรวมยังไง
ถ้าเราต้อนพวกมันเองไม่ได้เราก็ต้องตามซุปเปอร์วิงมาช่วยแล้วล่ะ
ซุปเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉันพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือเจ็ทเรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีอะไรเหรอเจ็ท
เราต้อนฝูงแกะของนัมบาย่าไม่สำเร็จผมอยากให้ซุปเปอร์วิงช่วย
ได้เลยจะส่งใครไปช่วยดีนะ ปู่แอลเบิร์ต ไปช่วยเจ็ทที่มองโกเลียหน่อย
ได้เลยถึงเวลาที่รุ่นเดอะจะโชว์ความเก๋าแล้ว คอยดูให้ดีเด็กๆ
โอ้ไม่
มันไม่ได้ผลเลยเพื่อนเธออยู่ไหน
เขามาโน่นแล้วเขาคือคุณปู่แอลเบิร์ตเขาช่วยเราได้แน่
ปู่แอลเบิร์ตแปลงร่าง ปู่แอลเบิร์ตผู้รอบรู้และพร้อมให้คำแนะนำ
เราอยากต้อนแกะค่ะดาวของหนูติดอยู่บนขนของพวกมัน
ไม่ต้องห่วงแม่หนูเดี๋ยวปู่จัดการให้เอง กระเป๋าเก๋ากึกของปู่ มีของทุกอย่างที่เราต้องการ หูกระต่ายไม่ นาฬิกาคุณทวดเอามาทำไมกันล่ะโอ้ไอ้นี่ช่วยได้แน่ๆหมวกคาวบอยกับเชือกบ่วงบาศ เฮ้เมื่อก่อนปู่เป็นแชมป์คาวบอยรู้หรือเปล่า
โชว์ฝีมือหน่อย
ได้เลยแต่ก่อนอื่นต้องพูดว่า yippee ki-yay คาวบอยเขาทำกัน
ยิปปี้คาเย่
ยิปปี้ค่ะเย่
ถึงเวลาไล่จับแกะแล้วเด็กๆจับตาดูให้ดีขั้นแรกเราต้องทำให้แกะ เกาะกลุ่มเป็นวงกลม เอ็ดทอดมาจากด้านหลังนะ
ได้เลยครับปู่
เยี่ยมมาก ดาบายาไปดักข้างหน้าเราต้องช่วยกันงานจะได้สำเร็จ ถึงเวลาพาแกะกลับบ้านแล้ว
ยิปปี้คาเย่
ยิปปี้ค่ะเย่ มาเร็วเข้า เข้าไปข้างในเลย
อ๋อ ฮะนั่นกล่องพัสดุของเธอ มันกระโดดได้ อ๋อ
ป๊อปปี้ อย่างสุดท้ายที่ต้องทำก็คือแกะดาวเรืองแสงออกมา ช่วยปิดประตูให้ฉันหน่อยเจ็ท
ฉลาดมาก ยิ่งมืดเท่าไหร่ ดาวก็จะยิ่งเปล่งแสงได้ชัดขึ้น
มันสวยมาก
ว้าว
ตอนนี้เธอเห็นดาวแล้วไปเก็บเลยแม่หนู
ว้าว
ติมอ นามาย่าอยู่ไหน ฮะ ว้าว
สวยไหมคะหนูแต่งบ้านใหม่เสร็จแล้วพ่อชอบไหมคะ
ชอบมากๆเหมือนกับเราได้นอนหลับท่ามกลางหมู่ดาวที่สวยงาม
ขอบคุณมากซูเปอร์วิงฉันจะได้เห็นดาวตลอดเวลาทั้งบนฟ้าทั้งในบ้านฝันฉันกลายเป็นจริงแล้ว
ดีใจด้วย กลับกันเถอะครับ
แล้วเจอกัน
ซูเปอร์วิงส่งของเรียบร้อยแล้ว
Yippee ki-yay!
Yippee ki-yay!